บิ๊กเต่าก็มั่นใจในสำนวนคดีนะคะว่าจะมีความแน่นหนาจนเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้ค่ะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าว 7HD ในคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทองคำแท่งน้ำหนักรวม 246 บาทไปมอบให้นายเอกวิทย์วัชวันคุกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.และพวกที่สมาคมชาวปักใต้เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 วิ่งเต้นคดีพัวพันเว็บพนันออนไลน์ซึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเตรียมนำหลักฐานต่างๆส่งสำนวนให้ปปช.พิจารณาในวันพรุ่งนี้มั่นใจพยานหลักฐานต่างๆที่ชุดคลี่คลายคดีมีอยู่สามารถเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้แน่นอนและยังบอกว่าหลังการยื่นหลักฐานให้ปปช.พิจารณาแล้วเสร็จจะเปลี่ยนวันแถลงชี้แจงจากเดิมในวันพรุ่งนี้ไปเป็นวันอังคารที่ 6 มกราคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแทนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ